สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งแอมเนี่ยเอาใจคนที่รัก Pure Andriod นะคะ วันนี้นะคะมีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นมา Review ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือ Moto M นั่นเองนะคะฟิงมือถือที่มาพร้อมกับ Pure Andriod นะคะ ในราคาไม่ถึง 10,000 บาทนั่นเองนะคะ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจนะคะ แล้วการใช้งานของเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ไป Review พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกที่แอมจะขอพูดถึงนะคะก็คือเป็นดีไซน์โดยรวมของ Moto M เครื่องนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับดีไซน์ของเครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนะคะ ขอบเนี่ยค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนั่นเอง หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ IPS นะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ Full HD นะคะ สีสันเนี่ยไม่ได้ฉูดฉาดมากนะคะ แต่ก็ไม่ซีดนะคะ ถือว่าใช้งานได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ 2.5D อีกด้วย ส่วนตัวเครื่องนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะเป็นลักษณะมนๆนะคะ ตามขอบทั้ง 4 มุมนั่นเองด้านหลังตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้เป็นวัสดุที่เป็น unibody นะคะ ก็คือเป็นวัสดุชิ้นเดียว มีเสาอากาศพาดอยู่นะคะ บริเวณด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้ามองผ่านๆนะคะ อาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นมือถือกล้องคู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวกล้อง แล้วก็ข้างล่างเนี่ยอันนี้จะเป็นแฟลชนะคะ ถัดมาเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือนั่นเองส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะคะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบหูฟังนะคะ 3.5 มิลลิเมตร ช่องใส่ซิมเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่อง ใส่ซิมเป็นแบบนาโนซิมนะคะ เป็นแบบ hybrid slot นั่นเอง คือต้องเลือกระหว่าง micro SD card กับใส่ซิมนะคะ นั่นเอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะคะ ซึ่งจะขยับมาอยู่ใกล้ๆกับตรงกลางของตัวเครื่องนิดนึงเนาะส่วนด้านล่างของตัวเครื่องตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยใช้เป็นพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C นั่นเอง คือเสียบชาร์จด้านไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจะเห็นว่าตัวเครื่องของ Moto M เนี่ยบางมากนะคะ น้ำหนักเบา ต่อมานะคะมาดูที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ Moto M เครื่องนี้นะคะ เขาใช้ชิปเซตใหม่ด้วย ในเครื่องนี้นะคะใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio P15 นะคะ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ 2.2 GHz ส่วนแรมของเครื่องนี้นะคะจะอยู่ที่ 4 GB นะคะ แล้วก็ROM เนี่ยอยู่ที่ 32 GB ค่ะ รองรับ micro SD card ด้วยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 128 GB นั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่แอมบอกไปนะคะว่าเครื่อง Moto M เครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ Pure Andriod ด้วย แล้วก็เวอร์ชั่นของ Android ที่ติดมากับเครื่อง Moto M เครื่องนี้จะเป็น Android 6.0 นะคะ แน่นอนว่าได้รับการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 7.0 อยู่แล้วค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะคะ จะอยู่ที่ความจุ 3,050 มิลลิแอมป์นะคะ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงคือเครื่องนี้เนี่ยจะชาร์จแบตค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ ถ้าชาร์จแบตเต็ม 100% เนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นเอง แล้วแอมนะคะก็ได้โหลดเกมต่างๆนะคะ เอาไว้ทดสอบประสิทธิภาพของตัวเครื่องให้เพื่อนๆได้ดูกัน รวมถึงการใช้งานทั่วไปของเครื่องนี้ด้วยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ ทั่วไปไหนลองสไลด์ซินี่ความเป็น Pure Android นะคะ ก็ลื่นไหลเลยทีเดียว ไหนลองเข้าเว็บดูซิ มาเป็นเว็บของเราก็ได้ www.specphone.com นะคะ เข้าได้แบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็ลื่นปรื๊ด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 ลื่นหัวทิ่มนะคะอันนี้ แล้วก็ไหนลองไปดูอย่างอื่นซิสแกนลายนิ้วมือหน่อย ปิดเครื่องนะคะ 1 2 3ติดทันทีเลยนะคะ วางปุ๊บก็ติดปั๊บนั่นเอง เดี๋ยวไปดูเกมกันบ้างดีกว่านะคะ เล่นเกมอะไรกันดี อันนี้ดีกว่า แข่งรถนะคะ ไปเลย ดูซิว่าเล่นเกมเนี่ย Moto M จะทำได้ดีหรือไม่นะคะ โอ้ภาพอย่างสวย เอาจริงเสียงเกมดังเกินหนวกหู นะคะ มันเป็นเกมใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเริ่มเบื่อแล้ว เราเล่นแต่ Asphalt มาตลอดนะคะ เราก็เลยแบบลองเปลี่ยนเกมดูบ้างก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยลื่นปรื๊ดเขาบอกว่าถ้าเราชนะที่1เนี่ย ได้เงิน 10,000เนี่ย อุ้ยลื่นมากดูดิ แค่แบบนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราลองแบบกระตุกกระตุกเครื่องนะคะ ภาพก็ยังแบบสวยมากเอากำแพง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  เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจนะเนี่ยเราขับเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอคะ มันจะที่โหลเลยนะคะเนี่ย ต้องยอมรับเลยนะว่าภาพที่แสดงออกมาในเกมเนี่ยสวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ลื่นมาก ทำไงอะ ได้ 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 อะไร มันหัวร้อนอ่ะ หัวร้อนนะเนี่ย อ๋อ มาหัวร้อนนักใช่ไหม หัวร้อนนักใช่ไหม หัวร้อนหัวร้อนเพื่อนเล่น เพื่อนเล่น เสียงลำโพงเนี่ยต้องบอกว่าดังมากๆเลยนะ ลองเปิดสุดๆดูดิ หูดับ เสียงดังมาก อ่ะ มาถึงเกมโหดนะคะ ที่เกมนี้แหละ <laughs> ที่เอาไว้วัดตัวเครื่องแบบหลายๆเครื่องนะคะ เมื่อกี้ไปเล่นเกมแบ๊วๆมาเยอะแล้วนะคะ ก็จากที่เล่นดูนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าไม่แย่นะคะ แต่ว่าถามว่าลื่นจนสุดแบบ มือถือแบบเรือธงอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยเขาไม่ถึง 10,000 เนอะแต่ว่าถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Nova นะคะ เกมที่กินสเปคแบบหนักๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่มากนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลื่นที่สุดนั่นเอง นี่อ่ะยิงสักหน่อยยิงให้หมดอ่ะสำหรับตัวกล้องนะคะของ Moto นะคะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยเห็นกล้องของ Lenovo เนี่ยตัว Moto M เนี่ยโหมดของการใช้งานของตัวกล้องเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Lenovo เลยนะคะ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะคะ ใช้ระบบโฟกัสเป็นแบบ PDAF นั่นเอง ส่วนกล้องหน้านะคะ อันนี้เนี่ยปรับโหมด Beauty ได้นะคะ ได้ทั้งแบบ Manual แล้วก็เป็นแบบ auto นั่นเองนะคะ auto ก็คือเขาปรับมาให้เราเสร็จแล้วนะคะ ส่วน manual เนี่ยก็เลือกได้ทั้งหมด 7 ระดับด้วยกันตามที่เราต้องการเลย นี่ก็ปรับระดับได้ตามที่เราชอบเลยว่าอยากได้ระดับสุดขนาดไหนนั่นเอง พอถ่ายออกมาแล้วนะคะ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเนียนๆแบบนี้นะคะ ปิดรอยสิวไปด้วยนะเมื่อกี้นะคะ มีรอยสิวอยู่ที่จมูกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เปิดโหมด Beauty ไปก็เลยปิดรอยสิวไปด้วย มาดูที่กล้องหลังกันบ้างดีกว่า กล้องหลังเนี่ย ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนของการตั้งค่านะคะ เปิดแฟลชกล้องหลังแล้วก็มี HDR นะคะ ถ่ายภาพมีโหมดต่างๆ เช่นโหมด Pro Panorama Art Night Space แล้วก็มี Effect นะคะ โหมด Pro เนี่ยก็เข้าไปปรับค่า White Balance ได้ ISO ได้นะคะ แล้วก็มีไหนดู Effect หน่อยซิ Effect นะคะ ก็สามารถเลือกใช้ Effect ได้ตามต้องการเลย นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ฟิลเตอร์เยอะๆเนี่ย อันนี้ไปโหลดเพิ่มเอาก็ได้นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีอันไหนอีก มีถ่ายเป็นพาโนรามานะคะสำหรับ Art Night Space นะคะ ก็จะเป็นแบบถ่ายในแบบรูปแบบต่างๆนะคะ อย่างเช่นแบบ moving people นะคะ ถ่ายแบบ บนอยู่บน stage นะคะ อาจจะแสงไฟสาดลงมาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็กล้องหลังของตัวMoto M เครื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ย ก็จะขึ้นเป็น noise ขึ้นมาเป็นจุดๆนะคะ ฉะนั้นแบบถ้าถ่ายจากกล้องตัวนี้เนี่ย กล้องหลังแนะนำว่าให้ถ่ายในที่ที่มีแสงพอนะคะ ภาพที่ถ่ายออกมาก็จะแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Moto M Pure Andriod เครื่องนี้นะคะ ที่ต้องบอกว่าราคาเนี่ยไม่ถึง 10,000 บาทนะคะ ราคาแค่ 9,990 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากอ่าน Review ฉบับเต็มนะคะ เข้าไปอ่านกันได้เลยที่เว็บไซต์ของเรานั่นเองค่ะ www.specphone.com นะคะ วันนี้แอมเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ